สวัสดีค่ะคุณแก๊ปตอนนี้รถคุณแก๊ปเรียบร้อยแล้วนะคะ รถสไลด์กำลังจะนำไปส่งภายใน30นาทีค่ะ
ได้ค่ะแล้วพบกันค่ะคุณทราย
สวัสดีค่ะคุณแก๊ป
สวัสดีค่ะ
ค่ะตอนนี้รถมาถึงเรียบร้อยแล้วนะคะเชิญคุณแก๊ปตรวจรถได้เลยค่ะ
ค่ะ ได้เลยค่ะ รถสวยถูกใจมากเลยค่ะคุณทราย
ชอบใช่ไหมคะ
ชอบค่ะเดี๋ยวเชิญนั่งค่ะ
ขอบคุณค่ะ วันนี้ซาจะมีเอกสารให้คุณแก๊ปเซ็นนะคะจะเป็นใบรับรถนะคะแล้วก็ใบจดทะเบียนค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวคุณแก๊ปเซ็นตามที่ทราย mark ไว้ได้เลยนะคะ
ได้ค่ะ
เรียบร้อยค่ะในส่วนของเอกสารตรงนี้ก็คือเรียบร้อยแล้วนะคะขั้นตอนต่อไปนะคะจะเป็นในส่วนของคลิปวิดีโอการใช้งานรถนะคะ
ค่ะ
ทรายส่งให้คุณแก๊ปทางไลน์เรียบร้อยแล้วนะคะ
ค่ะ
ถ้าคุณแก๊ปมีข้อสงสัยตรงไหนคุณแก๊ปติดต่อทรายได้ตลอดเลยค่ะ
ค่ะแก๊ปสามารถดูตามคลิปวิดีโอนี้ได้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ